สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV ครั้งนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของ ไลน์แมน เนาะ ไลน์แมน ตอนนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลก็มีการถ่ายรูปแล้ว นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ได้ลองวิ่งและถ่ายรูป ตอนแรกก็อาจจะแบบ ไม่ชินเนาะ แต่จริงๆอ่ะเฮียก็ชินมากับตัวของShopee กับโรบินแล้ว แต่ไอ้ Shopee กับโรบินเนี่ยที่ถ่ายเนี่ยเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ถูกปะคือถ่ายให้มันเห็นนั่นแหละว่าสินค้ามันคืออะไรยังไงอย่างนี้ แต่ของ ไลน์แมน เนี่ยมันซีเรียสว่าต้องเห็นกระเป๋าถ้ามี แจ็คเก็ตถ้ามีถูกปะเราเฮียก็จะถ่ายเอาอาหารวางไปข้างบน เสร็จแล้วด้านแถบด้านข้างมันจะมีตัวฝาปิดถูกปะของกระเป๋าอะมันจะมีเขียนคำว่า ไลน์แมน ก็ทำตามรูปมันวางมันแล้วก็ถ่าย นะครับ ถามว่า มันดียังไง ไอ้ตัวเนี้ยพอถ่ายเสร็จแล้วมันจะส่ง auto ไปยังแชทลูกค้าเลย นะครับ หลักฐานก็จะเข้าไปอยู่ในนั้น นะครับ ถามว่ามันเยอะเกินไปไหมแล้วถ้าเราเคยวิ่ง Grab วิ่ง Shopee Food วิ่งโรบินมา ก็ถือว่าดี เพราะว่าหนึ่งไอ้หลักฐานตรงนั้นน่ะ มันจะถูกเก็บเข้าไปในระบบถูกปะเมื่อลูกค้าร้องเรียนเข้ามาสมมติว่าอาหารชิ้นเนี้ย ลูกค้าบอกว่ามันหก แต่ไรเดอร์ถ่ายรูปแล้วมันไม่หก ลูกค้าคนนั้นโกหกหรือเปล่า ถูกปะไม่มีใครรู้ เพราะว่าเคสที่เฮียเคยเจอคือ ตอนที่รับของกูไปเนี่ย ก็บอกกูว่าไม่เป็นไร แต่ผ่าน3ไป 3-4 วัน ส่งไอ้ CS แจ้งมาว่าลูกค้า complain ว่าอาหารหกอ้าวแล้วตั้งแต่วันนั้นมึงไม่บอกกูล่ะว่าไม่เอา กูจะได้เอาเงินไปให้มึงเลย แล้วกูจะได้เอาของมากินถูกปะ สุดท้ายกูไม่ได้ของกิน เงินกูต้องเสียอีก ถูกปะลูกค้าอย่างเงี้ยมีนะ อย่าลืมว่าเราต้องมองในมุมที่แย่ที่สุด มันต้องมี ตีเนียน ถามว่าหกนิดนึง แดกได้ไหม แดกได้ แต่กูอยากจะได้เงิน อะไรประมาณเนี้ย มันมีสิทธิ์ถามว่าถ้าโอนเงินไปให้แล้วไอ้ของนั้นโยนทิ้งเลยปะล่ะ ไม่มีใครรู้ นอกจากลูกค้า ถูกปะ CS ก็ไม่รู้ เพราะกูขอ วันนั้นในเฮียขอว่าขอรูปหน่อยได้ไหม แม่งบอกแม่งไล่ให้ไปขอกับลูกค้าบอก เฮ้ย มึงบ้าเปล่า มึงเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ มึงก็ต้องส่งให้กูขี้เกียจเถียงไง มึงก็แค่ส่งให้กูเฉยๆ นะครับ แค่นั้นเอง แต่ก็ไม่ส่งนะครับ ก็ถามว่าดียังไงไอ้ตัวถ่ายรูปมันก็ดีแหละ มันก็เป็นหลักฐาน แต่ว่ากลางคืนเนี่ย ก็ควรจะอนุโลม ช่วงไหนฝนตก ก็ควรจะอนุโลม ไม่ใช่ว่า เพราะว่าอะไรมันมีเห็นหลาย ๆ เคสว่าถ่ายรูปไม่ผ่าน ฝนตกเว้ย ใครจะไปนั่งถ่าย ยกอาหารถ่ายรูปกระกล่องเนี้ยเหรอ ให้อาหารมันเปียกเนี่ยเหรอ แค่จะรีบเอาอาหารเพื่อไปส่งให้ลูกค้าไม่ให้มันเปียกเนี่ยก็ลำบากพอแล้ว ถุงสตาร์บัคกระดาษอย่างเงี้ย ยกมาโป๊ะ ขาดอย่างเงี้ย ถูกปะ ถุงกระดาษเยอะแยะ อย่างเงี้ยหลายๆร้านก็ใช้กัน นะครับ ปัญหาเนี้ยไลน์แมนต้องไปแก้ กลางคืนก็เหมือนกัน บางทีเนี่ยส่งอยู่ในซอยมืดบ้านลูกค้าก็ไม่มีไฟ ถนนหน้าบ้านก็ไม่มีไฟ ทำไงอะต้องถ่ายกับอุปกรณ์ถ่ายกับเสื้อก็ได้จริงๆแล้วถูกป่ะหันมาที่หน้ารถแล้วก็ถ่ายกับเสื้อให้มันเห็นโลโก้เสื้อสีเขียวอย่างนั้นก็จะเหลือแหล่แล้ว นะครับยังไงก็ฝากไลน์แมนไปพิจารณาด้วย นะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ นะครับเพราะว่าเห็นมาหลายเคสในต่างจังหวัดที่เขาเริ่มมาก่อนหน้านี้ นะครับมันก็มีปัญหาเรื่องว่าถ่ายไม่ผ่านแล้วโดนแบนด้วยนะถ่ายไม่ผ่านอ่ะเฮ้ยมันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถูกปะแอปโกงเนี่ยไม่มีการ พัฒนาแบนเสร็จแม่งก็กลับมาใหม่เหมือนเดิมแบนเสร็จแม่งก็กลับมาใหม่เหมือนเดิมซึ่งมันอาจจะไปหา ID มาใหม่ก็ได้ถูกปะไปเช่าพาคนอื่นไปสมัครนู่นนี่นั่นเพราะว่ามันสมัครออนไลน์มันง่าย ถูกปะ นั่นนะครับก็คิดนะ ว่าจะปราบปรามมันยังไงแต่ไอ้เรื่องแค่ถ่ายรูปเนี้ยบางคนโดนแบนเพราะถ่ายรูปบ้าบอ นะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ